สวัสดีค่ะตอนรับผู้ชมเข้าสู่รายการ All About J&C กับส้มเรียนอังกฤษยาสวัสดิ์ค่ะรายการที่จะพาผู้ชมนะคะไปรู้จักกับบริษัท Joy Co. Corporation, Corporation หรือ J&C นั่นเองค่ะหลายๆครั้งส้มพาผู้ชมไปรู้จักกับ J&C มาแล้วนะคะว่ามีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจอย่างไรแต่สําหรับใครที่อยากจะสมัครสมาชิกค่ะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างต้องมาสมัครที่ไหนและติดต่อที่ใครวันนี้ค่ะส้มมีคําตอบมาฝากกันค่ะ จะสมัครค่ะสมาชิก Joy Coin Corporation หรือว่า J&C n นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะหน้าตาของใบสมัครนะคะจะเป็นสีส้มๆค่ขาวๆแบบนี้ค่ะอย่างแรกทีก่คุณผู้ชมนะคะจะต้องเตรียมมาคือ1น,นค่ะสำเนาบัตรประชาชนค่ะและสนะคะสำเนาหน้าสมุดบุ๊กแบงค์หรือว่าหน้าสมุดบัญชีของคุณเพื่อเอาไว้รับผลตอบแทนจากแผนการตลาดในอนาคตนั่นเองค่ะ3ามค่ะสำหรับผู้ที่อยากจะสมัครนะคะสมาชิก Joy Coin ของเราค่ะคุณต้องมีอายุ20ปีบริบูรณ์ขึ้นไปค่ะและ ถ้าคุณอายุไม่ถึงนะคะตั้งแต่15ถึง19ปีค่ะจะต้องมีหนังสือยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรมนั่นเองค่ะ 4. ค่ะคุณผู้ชมในกรณีนะคะที่คุณจดนะคะในานามของบริษัที่ยต้องมีเอกสารรับรองแนบมากัดใบสมัครด้วยค่ะและที่สําคัญที่สุดนะคะพอาคุณกรอกใบสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ไปชําระค่าสมาชิกเพียงแค่450บาทอยู่ได้ตลอดชีพค่ะและที่สําคัญที่สุดเนี่ยสมัครแล้วชาระเงินแล้วจะได้สิทธิประโยชน์อะไรกลับไปบ้างเดี๋ยวมาบอกค่ะ เอาละค่ะเมื่อคุณผู้ชมนะคะกรอกใบสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ดังนี้ค่ะอย่างแรกค่ะนี่เป็นคู่มือในการทรําธุรกิจนั่นเองหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะสค่ะคุณจะได้รับนี่เลยค่ะ ยาน้าสมุนไพรย,ยงถิงขนาดทดลองนะคะไปทดลองหนึ่งขวดค่ะคุณผู้ชมต่อมาค่ะคุณมีสิทธิ์ในการซื้อผลิตภัณฑ์นะคะในราคาที่ถูกกว่าทั่วไปนั่นเองค่ะและที่สําคัญที่สุดคุณมีสิทธิ์ในการได้รับประโยชน์ในแผนทวินเน็ตเวิร์กนั่นเองหากมีการบริโภคซื้อซ้ําหรือขายผลิตภัณฑ์เพื่อสะสม PV ครบ425 PV และที่สําคัญที่สุดนะถ้าคุณผู้ชมเนี่ย มีการสะสม PV ครบ3 8 2 5ี PV คุณจะได้รับตำแหน่งเป็นผู้จำหน่ายระดับทองนั่นเองค่ะแต่ถ้าหากว่าผู้จำหน่ายอิสระนะคะไม่สามารถสะสมยอดได้ครบ3 8 2 5 P ี PV ค่ะผู้จำหน่ายอิสระก็จะไม่ได้รับผลตอบแทนในคุณสมบัติของผู้จำหน่ายอิสระในระดับทองนั่นเองค่ะอีกทั้งคุณยังมีสิทธิพิเศษวม่าจะเป็นเที่ยวฟรีกินฟรีตามนโยบายของ Joy Coin Corporation ค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชมคะว่าสมัครครั้งเดียวเนี่ยคุ้มจริงๆกับสิทธิประโยชน์อีกมากมายค่ะและสําหรับใครที่อยากจะสมัครนะคะสมัครได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะทั้งหมดนี้ค่ะคือรายการออก about JC ค่ะวันนี้หมดวเวลาของส้มแล้วนะคะเจอกันดนใหม่ครั้งหน้าทางช่อง JC TV ค่ะวันนี้ส้มลาไปก่อนสวัสดีค่ะ